ส่งใจไปหา
รู้แล้วด้วยใครพูด
ส่งใจไปหาชายฝรั่งให้
น้อยไป
สี่หมื่น
หยิ่งจังเลยอ่ะ
สามหมื่นได้เท่ากับตรงนี้เลยนะ
สี่หมื่นเท่ากับตรงนี้เหรอ
สามหมื่นสามหมื่น หลับแล้ว หลับแล้วก็มาเขา
ระวังระวัง เร็ว
ได้ไหนครับ ไม่รีบไม่รีบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เงียบ ลงไหมลงไหมลงไหม อย่ารีบดิ
เอ้ย เอาเลย
พี่ยังไม่ให้
เจตีเจตีมาคู่ผมเดี๋ยวตีหนูอะ ดีนะ เอานะได้ได้เราตีนะตี ได้เดี๋ยวเราไปชื่อเลยนะ
เดียวไม่ใช่
ใช่ตีให้ลูกมันรู้
นะ โดนแย่งคู่แล้วไง
ต่อหน้าเลยชิงชิงคู่ต่อหน้าเลย ไม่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 
เอาตัว
เยี่ยมเชิญเยี่ยม
เอาถึงวันนี้ต้องเอาตัวรอดนะ จริงว่าไม่เหนื่อยเหรอ
สู้ๆนะ
ผมสามรอบแล้วสามงาน
เยี่ยมเธอเยี่ยม
ไปที่กรุงเทพไหม มีวันที่แปด
ค่อยๆตีนะ
จะแข่ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ที่ตึกเลย
ต้องใส่เร็วกว่านี้
แต่ว่าเอามันมันวันที่แปด นี่ก็รู้สึกแบบ รู้สึกว่า อะไรวะอะไรเงี้ย หลานบอกว่าแปดไปไหน
เปลี่ยนได้เยี่ยม
นี่ตอนแรกใครใครสมัครพี่นะพี่พี่พี่ใช่ โจสมัคร
เข้าไม่ เอาหลังก่อน
ไม่ได้หรอกพี่
เอาลงก่อนแพ้นะ
เจ็บเนี่ย ครับ
สนามที่หนึ่งแมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประเภทชายเดี่ยวอายุ หกถึงแปด ปีรอบชิงชนะเลิศวีรพัฒน์อรุณรัตนวงศ์เทศบาลนครยะลาพบกับเตชินคงเกียรติชมรมแบดมินตันเทศบาลเมืองสตูล กรรมการผู้ตัดสินคุณฟีด้าหมาทิ้ง สนามที่หนึ่งแมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประเภทชายเดี่ยว หกถึงแปด ปีรอบชิงชนะเลิศวีรพัฒน์อรุณรัตนวงศ์เทศบาลนครยะลาพบกับเตชินคงเกียรติชมรมแบดมินตันเทศบาลเมืองสตูลกรรมการผู้ตัดสินคุณฟีด้าหมาทิ้ง
เจ็ด เยี่ยม พร้อมนะแต่ว่าถึงหลัง พร้อม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สไลด์ไปเอาจริงไม่ได้ไปวิ่งนะ ลงเยอะไม่ชัวร์ตีก่อน ไม่ชัวร์ตีก่อนลูก เก้า ตัวตีไม่ถึงหลัง ได้ สั่งดูไปเดี๋ยวเสีย เอาใหม่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พาไปแล้วเดี๋ยว
เอาลงก่อนแพ้เลย เอาลงแพ้
อันนี้หนึ่งเจ็ดอะไรแล้วนะคะ ป้านคะหนึ่งเจ็ดห้าแล้วค่ะ
นี่เชอเสียทิ้งไปเลยนะ
อาชีพเลยอาชีพอาชีพเลย อาชีพเลย
สนามที่สาม แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประเภทหญิงเดี่ยว สิบสองถึงสิบสี่ ปีรอบชิงชนะเลิศ กัญญาวีขันตี พี บี ซี หาดใหญ่พบกับธนพรสุขจันทร์ เอช ดี วาย กรรมการผู้ตัดสินคุณวิทยาชาสุวรรณ สนามที่สามแมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประเภทหญิงเดี่ยวอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี รอบชิงชนะเลิศ กัญญาวีขันตี พี บี ซี หาดใหญ่พบกับธนพรสุขจันทร์ เอช ดี วาย กรรมการผู้ตัดสินคุณวิทยาชาสุวรรณ
เจอเราไปเลยเขาจะดันทางเดินเธออย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปมั่วๆเจ๊ใส่แรงเพิ่มหน่อยเธอให้ถึง
จ่ายอะไรเพิ่มอีกนะ
ของตั้งจูเนียร์ค่ะ
ได้ไปนะดีกว่า เดียว เข้าฟันเข้าฟัน
อ่าจ่าย
เยี่ยมถอยมาเร็ว ก็อยู่ตรงนั้นเลยจริงๆแล้ว ดูก่อนดูก่อน
ตังเป้า จ่ายไอ้นี่เลยได้ไหม
ถ้าไม่หยุดนี่จะลุกแล้วนะ เครียดทำไมเธอไม่เป็นอะไรดี
เอาแหลก
เยี่ยม เยี่ยม เห็นไหมทำได้เห็นไหม
แแค่นี้ก่อน เอาไหน ครับได้ครับ
สนามที่สองแมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเภทชายเดี่ยว สิบสองถึงสิบสี่ ปี รอบชิงชนะเลิศบวรนันท์จันทรังสิกุลตรังจูเนียร์พบกับพงษ์อมรวัชรินทร์ตังจูเนียร์กรรมการผู้ตัดสินคุณวีนามาริกัน สนามที่สองแมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเภทชายเดี่ยว สิบสองถึงสิบสี่ ปีรอบชิงชนะเลิศบวรนันท์ จันทรังสิกุลตรังจูเนียร์พบกับพงษ์อมรวัช ตรังจูเนียร์กรรมการผู้ตัดสินคุณวีนามาริกัน
รายการ อ๋อ ไลน์แมน คือถ้ามีไลน์แมนอ่ะเขาจะ อันทีนี้ผมบอกผมบอกว่าคุณอัดเขาจบเนาะที่อัดลงไลน์แมนออกก่อนนักกีฬาจะขอไลน์แมนไป เอาลูกก่อน นะอันนี้คือการนักกีฬาไปไลน์แมน การแบบนี้ นะครับ ผมมองว่าต้องพูดกับคุณ เนาะ ครับ อยู่ด้วยกัน
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟไม่ดี อาจารย์เสิร์ฟอย่างนั้นไม่ได้เสิร์ฟเสิร์ฟแบบที่ซ้อม อย่างนั้นอย่างนั้นเสิร์ฟนั้นไม่ได้ซ้อม
ต้นไม่เป็นมือลาก
แรกแพ้เฉย ผมมาเอาแพ้ถือว่าเพราะว่าผมนี่ผมกินข้าว ทิ้งร้านอาหารเลย แล้วผมบอกน้องเดี๋ยวหากูจะมาเอง ทิ้งลูก ผมบอกพี่ให้มารับเลยผมที ผมปามาที่ก่อน
ให้กำลังใจ
ใช่ให้ของขวัญ แรงใจ
ปีนี้เก่าแล้วสิบหกปีแล้ว ถ้าแบบนี้โอเคเจ็ดเจ็ดเจ็ดขวบเลย ให้เซฟไปตัดตกเซฟตัดตกสามให้เซฟเอานะให้ตัดตกไปไปไปเซฟ
ลืมครั้งเลยนะ ลืมครั้ง
มั่นใจอาดาเสิร์ฟให้ดีเสิร์ฟยังไม่ค่อยดีนะเสิร์ฟยังไงเสิร์ฟได้เปรียบเสิร์ฟยังไง เสิร์ฟยังไม่ค่อยโด่ง อาดาเสิร์ฟให้โด่งหน่อย อาดายังเสิร์ฟไม่ค่อยโด่งให้โด่งนี่หน่อย เอาตีง่ายขึ้น เอาตียากขึ้น
กี่โมงอย่าไปนาน
อ่า
เดี๋ยวครับ
เมื่อกี้เสิร์ฟออกนะ
เดี๋ยวมา
สี่สี่สี่
โทรศัพท์อยู่ไหน
เสิร์ฟโด่ง
อ้าวสวัสดีครับ มาได้ยังไงดีครับ ไม่เป็นไรดูดีขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ครับ
ไปแล้วเหรอ แล้วทำอะไรด้วย
เขาตบได้เพราะระดาเสิร์ฟไม่ดี เสิร์ฟให้เขาตบ
ไม่แหลมแล้ว
เอสบวกอ่ะจะลงเอสบวกเหรอ อ๋อลงเอสบวก
ระดาระดาลูกเสิร์ฟเสิร์ฟยังไม่ดีเขาเติบเขาตบง่ายเสิร์ฟยังไง โด่งๆ เออ ถ้าเสิร์ฟไม่ดีเขาก็ตบง่าย
เก็บดีกว่าก็เลิกกัน
โด่งๆเลยลูก
เด็ก
พร้อมพร้อม
ดีอยู่
กินเติมพลังก่อน ขาไม่พร้อมเลยเสิร์ฟขาไม่พร้อมขาพร้อมหน่อยหกเก้า เขาจะเสิร์ฟแล้วขาไม่พร้อมเสิร์ฟให้ดีแล้วขาพร้อม เขาเอาลูกลงแล้วไม่พร้อม ขาพร้อมด้วยขาพร้อม
มีอะไรครับคนเริ่มสมัครยังในการขึ้นเรือ อ๋อผ่านผ่านทางนู้นใช่ไหมครับไม่ได้ไม่ได้ผ่านทางนี้ ดูไปผมเลือกไป มีขยะเยอะมาก น่าขยะเยอะ ใช่
ลองมองแบบอยู่
จะเอากล้องไว้ตรงไหนก่อน
ไม่ได้นะ เขาชอบไม่
รับ
เอามาเลยน้อง จริงไหม จริงจริงเดียว แฟนพี่แฟน ถังขยะอยู่
ใส่ใส่ไส้กรอกเข้าไปสักนิดนึง ถึงแล้วเหรอไม่ได้แล้วใช่ไหม
นะครับ
ไปเล่นกับขึ้นให้เร็วหน่อยถ้าตัดนี้ขึ้นให้เร็ว ขึ้นให้เร็ว ผมบ่ายกินหนมเปล่า มีไส้กรอก ไส้กรอกไหม
ไปเปลี่ยนกางเกงเป็นเพื่อนเราหน่อย
เปลี่ยนมุมหน่อย
แล้วพี่ออมกินข้าว ที่เห็นว่ามันจะขึ้นอยู่นะ แต่ยี่ห้อที่ผมที่ ไม่มียี่ห้อไหน รถอะไร ไม่ยอมแพ้ใคร
กันเลย
ว่าแต่แข่งว่าให้กินกินอะไร ตอนนี้กินอะไรกันนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม